เฮ้ยโย PROXIE สวัสดีครับพวกเรา PROXIE ครับ
จะเป็นครั้งที่สองแต่ว่าให้แนะนำตัวกันทีละคนอีกรอบ
โอเคฮะ เอาเลยน้อง
ครับ ชื่อ Onglee PROXIE ครับ รับบทเป็นโฮปครับ
สวัสดีครับ ชื่อกรณ์ครับ รับบทเป็นเซกิครับ
สวัสดีครับ ผมกันครับ รับบทเป็นครูโรดครับ
สวัสดีครับ ผมวิกเตอร์ครับ รับบทเป็นนิกครับ
สวัสดีฮะ ผมคิมฮะ รับบทเป็นครูวองครับ
สวัสดีครับโชกุนครับ รับบทเป็นตะวันครับ
ในที่สุดเรื่องนี้ก็ได้เข้าโรงฉายแล้วอ่า MyTempo ใช่ไหมคะ มันถ่ายเสร็จไปนานแค่ไหนแล้วเอ่ย
จริงๆ ระยะเวลาการถ่ายทำก็ประมาณ สี่ห้า เดือนที่ผ่านมาแล้วครับผมใช่
เป็นไงตื่นเต้นไหมวันนี้
ก็มันเป็น ใช่ครับผมก็รู้สึกว่ามันเป็นภาพยนตร์แรก ๆ ของบริ PROXIE ที่แบบได้เล่นครับผมแล้วก็เป็นเรื่องน่าตื่นเต้นมากจริงๆ เพราะว่าพวกเรานี่ไม่เคยมีประสบการณ์มาก่อนเลย อย่างกุลเนี่ยแบบไม่เคยเล่นภาพยนตร์มาก่อนเลย แล้วพอได้ลองเล่นก็คือสนุกมากๆครับผมรู้สึกว่าเราอินไปกับการที่เป็นตัวละครตัวนี้ แล้วก็รู้สึกว่า แบบ เรียกว่าอะไรโซเชียลสังคมในแบบในภาพยนตร์อะสนุกมากเลยเป็นแบบ เป็นความแบบมิตรภาพความอบอุ่นอะไรเงี้ยแล้วรู้สึกว่าเออเราแบบอินไปกับมันมากๆใช่ครับ
ตื่นว่าไงบ้างเอ่ย
คนอื่นเป็นไงบ้างครับ
ครับผมก็ ขอบคุณนะก็รู้สึกดีใจครับผมแล้วก็ตื่นเต้นมากจริงๆที่จะได้เห็นพวกเราตัวเองนะครับที่ตอนแรกเล่นมาเนี่ยแล้วก็ไม่รู้หรอกว่าแบบเออมันจะเป็นยังไงมันจะออกมาเป็นยังไง แต่รู้ว่าตอนนั้นเราก็อินกับบทนะตรงนั้นถูกไหมครับแต่ตอนเนี้ยมันจะได้ดูตัวเองแล้วว่าที่ผ่านมาเราแสดงเป็นยังไงบ้างจะแสดงได้น่าหมั่นไส้แค่ไหนนะต้องรอดูครับ ใช่อ่ะวิก
ครับ ก็เอ่อตอนตอนถ่ายทำเอ่อภาพยนตร์ก็สนุกมากครับ ได้ได้ได้ประสบการณ์ใหม่แล้วก็ได้เพื่อนใหม่ๆอะไรเงี้ยครับ ก็สนุกมากครับ yeah
เยียก็แจ๋วครับผมแจ๋วมากเลยนะ <laughs> เอาไม่ได้นะต่อไปวิกเตอร์นะก็จริงๆก็ดีใจมากๆครับผม ตอนนี้ก็แอบแอบลุ้นแล้วครับว่าออกมาทั้งเราเองแล้วก็น้องๆเนี่ยแสดงกันออกมาจะเป็นยังไง แล้วก็หวังว่าทุกๆคนที่ได้รับชมภาพยนตร์ในวันนี้เนี่ยทุกคนจะชอบแล้วกันครับ
ลุ้นมากๆครับ เพราะว่าพวกเราก็ดูภาพยนตร์ในโรงกันกันตลอดเนาะแล้วก็ไม่น่าเชื่อว่าจะเห็นหน้าตัวเองแล้วก็หน้า
อ่าใช่
PROXIE พวกเราหกคนอยู่วันนั้นก็หวังว่าพวกเราจะแสดงได้โอเคนะครับผมเพราะว่าพวกเราก็ตั้งใจเต็มที่ครับ
ครับก็อย่างที่ทุกคนพูดนะครับ ก็เป็นครั้งแรกนะครับที่ได้เห็นตัวเองเอ่อในโรงภาพยนตร์นะครับ ก็ เอ่อ คงจะปิดตาตอนที่เห็นตัวเองใน ในจอ คงจะเขินครับ แต่ก็เอ่อก็จะได้ดูตัวเองด้วยเผื่อในอนาคตเราจะได้มีผลงานแบบภาพยนตร์อื่นๆ เราจะได้นำแบบ สิ่งที่เรายังยังยังสามารถพัฒนาได้ไปพัฒนาเพิ่มได้ครับผมก็
แล้วล่ะมันต้องมีเรื่องต่อๆไปหรือเปล่า
โอ้ที่จริงเรามีนี่ครับ เรามีติดตามอ่าหลังจากภาพยนตร์เรื่องนี้น่าจะมีซีรีส์ตามมาครับผมเป็นเป็น My Tempo เหมือนกันครับ แต่เป็นในเวอร์ชันซีรีส์ครับผม เป็น background story คือถ้าดูหนังเสร็จก็ต้องดูซีรีส์ต่อเพราะว่ามันจะแบบ
เชื่อม
เชื่อมกัน
ถามเรื่องหนังแต่เดี๋ยววกก่อนซีรีส์นี่คือเราอยู่ในอะไรเวิร์กช็อปกันแล้วหรือว่าอะไรยังไงบ้าง
โอ้ยเราเรียบร้อยเราถ่าย
ซีรีส์ถ่ายเสร็จแล้วครับผมคือซีรีส์เนี่ยถ่ายถ่ายเสร็จก่อนภาพยนตร์แล้วครับผม
แต่ว่ายังถ่ายเมื่อไหร่เอ่ย
ใช่ เอออันนี้เดี๋ยวต้องรอติดตามรายละเอียดอีกทีหนึ่งครับผมน่าจะต้องสักพักใหญ่ๆหลังจากหนังภาพยนตร์ก่อนครับเพราะว่าเหมือนตอนนี้เราน่าจะโฟกัสไปที่หนังภาพยนตร์แล้วก็อยากให้คนเนี่ยแบบว่าได้แบบว่าได้รู้จักปัจจุบันก่อนว่า moment เนี้ยตัวละครเนื้อเรื่องราวเป็นยังไงเพราะว่าเดี๋ยวซีรีส์เนี่ยเราจะย้อนกลับไปให้แบบเล่ารายละเอียดของตัวละครให้รู้ว่าเนี่ยทำไมถึงแบบเกิดเหตุผลอะไรทำไมถึงแบบทำให้มาเกิดมาเป็นตัวละครในภาพยนตร์ตอนนี้อะไรเงี้ยครับเราจะได้รู้ซึ้งถึงอ่าถึงลักษณะของนิสัยตัวละครแล้วก็ในเรื่องที่มันมีความละเอียดมากขึ้นครับผมส่วนภาพยนตร์อื่นๆเนี่ยก็ยังว่างอยู่นะฮะก็สามารถติดติดต่อแล้วก็จ้างได้นะครับ
ว่างตัวน้องบ้างหรือเปล่าช่วงนี้เป็นเรื่องฮอตจะคิวแน่นกันมาก
เอ่อจริง
สามารถจัดการตารางกันได้ครับผม
ใช่ใช่คือจริง ๆ ก็ถามว่ามันก็มีงานเข้ามาบ้างประปราย แต่ว่าไม่ได้ถึงกับว่าแน่นมากอะไรขนาดนั้นครับผมซึ่งจริง ๆ ก็ยังมีช่วงว่างนะครับ ก็สามารถติดต่อแล้วก็คุยรายละเอียดกันได้เลยครับ ยังมีคิวนะครับน้องกรณ์ใช่ไหม
นักขายมืออาชีพนะครับ
เรายังมีคิวว่างอยู่นะฮะ
อ่าฮะ
เฮ้ย
ครับผมครับผมก็จัดการตารางกันได้
มีอยู่ครับมีอยู่ครับ
เราก็ต้อง
ใช่ครับผม
ใช่
เห็น teaser ไปอ่ะ teaser เหมือนไม่เห็นเราทุกคนเนาะ
อ่า
เป็นโชกุนกับ
อองลี
ใช่ป่ะเออจริงๆแล้ว teaser หลอกเราเปล่า spoil บอก
อ่าจริง ๆ ผมว่า
พี่เห็น
ไม่ไม่ไม่ตามที่เห็นครับไม่ได้ตามที่เห็นจริงๆผมว่ามันมีอะไรซ่อนอยู่ข้างในภาพยนตร์แน่นอน แต่ว่าเราคงอาจจะแบบตัดออกมาเยอะไม่ได้ครับผมว่าถ้าตัดเยอะเนี่ยเดี๋ยวคนดูจะไม่ดูหนังแล้วแล้วนะครับเพราะว่าคนดูจะแบบดู teaser ก็อิ่มแล้วอะไรเงี้ยซึ่งเราจะพยายามเล่าเป็นแบบว่าตัวละครหลักๆ คือเน้นไปถึงอ่าเรื่องราวหรือว่าความสัมพันธ์หรือว่าอะไรบางอย่างที่เกิดขึ้นระหว่างตะวันกับโฮปแล้วก็เซกิครับผมแต่ว่าจริงๆแล้วคือพวกเราหกคนก็คือแบบอยู่ในนั้นด้วยแล้วจริงๆก็มีทั้งพี่ติ๊กด้วย แล้วก็ยังมีน้องๆ The Brothers อีกที่อยู่ในเรื่องเหมือนกันอะไรเงี้ยครับฉะนั้นก็แบบอยากให้ทุกคนได้ลองดูแล้วกันครับ เพราะว่าอันนี้เหมือนแบบว่าเราตัดมาเป็นน้ำจิ้มให้คนอยากรู้สึกว่าเอ้ยเราอยากดูต่อว่าข้างในจะเกิดอะไรขึ้นอะไรเงี้ยครับ
ในเราหกคนใคร spoil แบบหลุด spoil บ่อยสุด
โอ้ยจริงๆน่าเป็นคนอยู่ริมขวาของผมเลยฮะ
บอกไม่ให้อองลีเลยค่ะ
เดี๋ยว
อองลีที่คาดหวังละว่า spoil หน่อยสิ
อืมช่วงนี้ยองลีอาจจะ spoil น้อยลง เพราะว่า
เจ็บคอ
เจ็บคอ
ไม่ครับคือเอ่อช่วงนี้ยองลีถูกจับตามองค่อนข้างเยอะครับ ก็อาจจะพูดอะไรได้ไม่ค่อยมากก็ขอให้เราติดตามดูภาพยนตร์ของเรานะครับผมสามารถเข้าไปดูได้ในวันที่ ยี่สิบ ตุลาคมนะครับผมของทุกโรงภาพยนตร์เลยนะครับผมก็รอติดตามดีกว่าครับ เดี๋ยว
เรื่องนี้มันเป็นยังไงนะคะอองลี
เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องของมิตรภาพ
อ่า
ของพวกเราเพราะหกคน เอ้ย ของ
หลายๆคน
ของหลาย ๆ คนครับ
เป็นแก๊งนักเรียนดีกว่า
ใช่
แก๊งคุณครู
ใช่
ครับผม
ใช่ใช่
ก็
และเสียงดนตรี
ถูกต้องครับก็เป็น
ออกมาทีละอย่าง
เป็นสารพัดของกุ๊กกิ๊กไม่ใช่ ก็ประมาณนี้ครับ เราติดตามกันได้ครับ
จะรีบส่งไปให้คนอื่นแล้วกลัวหลุด จริงๆ location ที่ถ่ายก็คือที่เชียงใหม่ใช่ป่ะคะ
เออจริงๆมีหลายหลายที่มากๆเลยครับก็มีทั้งในกรุงเทพด้วยแล้วก็มีที่เชียงใหม่ด้วยครับผม
หลักหลักๆเป็นที่ไหนเชียงใหม่กับอะไร
เออจริงๆถ้าหลักๆเลยเนี่ย
ของซีรีส์ของ
ถ้าของภาพยนตร์เนี่ยจะเป็นจะเป็นที่กรุงเทพครับผมแต่ว่าถ้าเป็นในซีรีส์เราจะเน้นไปที่เชียงใหม่เป็นหลักครับ
ภาพยนตร์หน่อย
ใครเป็นหนุ่มเหนือบ้างคะเนี่ย
เป็นอะไรนะครับ
หนุ่มเหนือ
เออในนี้ไม่มีเลยครับผม
เด็กพะเยากะ
พะเยากะพะเยา
คนพะเยากา
คนพะเยากะ
กะ
เอางงงง
มาเดินเลยเจ้า
งง
งงกอ
งงสิเจ้าหนุ่มเกษตรนี้
บ่ได้เลยเจ้า
อ่าหนุ่มเกษตร <laughs> หนุ่มเกษตรฟังรู้เรื่องฟังรู้เรื่อง
<laughs> เอาเรื่องนะ
การได้แบบว่าแสดงภาพยนตร์กับพี่ติ๊ก เป็นยังไงบ้าง
อ่า
พี่ติ๊กแบบว่ามีแบบสอนเราอะไรยังไงบ้าง
อ่ะต้องให้น้องๆเลยเพราะว่าน่าจะเป็นแบบกรอองลีกับโชกุนถ้าเป็นภาพยนตร์น้องๆจะได้เข้าซีนกับพี่ติ๊กเยอะที่สุดครับผมอยากให้น้องๆบอกดีกว่า
ก็จะมีซีนที่ค่อนข้างสมจริงมากๆนะครับของพวกเรากับพี่ติ๊กนะครับก็ อ่าข้างในซีนเนี่ยจะเป็นเหมือนพี่ติ๊กแบบอบรมสั่งสอนพวกพวกเราทั้งโฮปเซกิแล้วก็ตะวันเนี่ยครับ ซึ่งความรู้สึกรัศมีมันก็คล้ายคลึงกับที่พี่ติ๊กคุยกับอองรีก่อนแล้วก็โชกุนในชีวิตจริงเลยอะไรเงี้ยครับแต่ว่าถ้าพูดถึงเรื่องการสเอ่อสอนอะไรเงี้ยต่างๆ ก็พี่ติ๊กเขาเป็นอีกหนึ่งคนที่มีประสบการณ์แบบมากๆในในประเทศไทยอยู่แล้วเรื่องการแสดงนะครับ แล้วก็เขาก็จะมีให้ trick เล็กๆต่างๆ เรื่องบท เองก็ตาม ซึ่งเราเห็นการทำงานของเขาแล้วเราก็รู้สึกว่าคนที่อยู่ระดับนั้นจริงๆ เขาก็ทำงานกันแบบ professional มากๆ แบบบทก็คือจำแป๊บเดียวแต่ว่าพี่ติ๊กต้องตีบทให้แตกว่าจุดมุ่งหมายของตัวละคร แต่ละสคริปต์ที่เขียนเนี่ยจุดมุ่งหมายของมันคืออะไร แล้วเราอาจจะไม่ต้องเกาะสคริปต์เป๊ะๆก็ได้นี่คือสิ่งที่พี่ติ๊กบอกแค่ ปรับให้มันเข้าปากตัวเอง แต่ว่ายังคงเอ่อความหมายของเอ่อประโยคนั้นอยู่อะไรเงี้ยครับ
เกรงไหมคะเวลาแบบว่าต้องเข้าซีนกับพี่ติ๊กเนี่ยเกรงกันไหม
หุ้ยจริงๆก็ มีความตื่นเต้นแล้วก็เกรงบ้างแรกๆครับ แต่ว่าพอหลายๆ take ก็โอเคเริ่มเริ่มจูนกัน เพราะว่าเราก็ยังไม่เคยเวิร์กช็อปกับพี่ติ๊กเหมือนกันก็คือเจอกันก็ในเซตเลยอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่ะขอฟังเสียงโชกุนหน่อยสิ ยังไงบ้าง
ครับผมก็ก็จะมีเกรงๆบ้างแต่ว่ารู้สึกสมจริงมากๆหมายถึงรวมถึงทั้งบรรยากาศตอนถ่ายทำกับพี่ติ๊กก็คือรู้สึกถึงความเย็นยะเยือกเหมือนตอนที่เราโดนกล่าวตักเตือนจริงๆครับผมแต่ว่าต้องแบบต้องต้องต้องรู้สึกว่าแบบว้าวกับตัวเองมากที่แบบว่าเออเราในครั้งหนึ่งในชีวิตได้เล่นแบบได้เล่นภาพยนตร์กับพี่ติ๊กเจษฎาครับผมเจษฎาพรครับผมรู้สึกดีมากแล้วก็รู้สึกว่าพี่ติ๊กเขามีความ professional มากตอนที่ถ่ายทำเนี่ยคือก็เห็นพี่ติ๊ก มาพี่ติ๊กก็มาท่องบทเล่นกับเราอยู่ครับแบบก็มาซ้อมบทก่อนที่จะไปถ่ายจริงเหมือนกันก็รู้สึกว่าพี่ติ๊กมีความ pro มากๆรู้สึกว่า พี่ติ๊กเขาจะมี Keyword เล็กๆที่บอกคุณมาโดยตลอดว่าเออจริงๆเหมือนที่กรบอกว่าเออเขาให้ trick เล็กๆก็คือการที่เกาะ keyword ของบทไปไม่ต้องพูดตามบทเป๊ะๆแล้วพี่เขาก็พูดออกมาแบบเป็นตัวพี่ติ๊กเองได้ดีมากๆครับผมก็เลยรู้สึกว่าเออแต่ในภาพในภาพยนตร์มีแน่นอนครับผมต้องรอดูตอนที่พี่ติ๊กยืนคุยกับกุลครับผมใน teaser ก็จะมีบ้างใช่ฉากนั้นก็จะมีความแบบ ขรึงขลังอยู่ขรึงขลัง <laughs> ตึงๆนิดนึงครับผม
เหมือนเราแบบว่าถ่ายไปนานแล้วมีแบบใครแบบจำความรู้สึกตอนถ่ายได้ไหมมีอะไรแบบสนุกสนุกบ้างไหมคะ
จริงๆบรรยากาศความอบอุ่นในตอนถ่ายนี้ยังอบอวลอยู่ในใจของพวกเราเสมอครับผมก็รู้สึกว่ามีมิตรภาพมากมายในกองถ่ายเพื่อนๆเพื่อนๆแต่ละคนที่มาเจอกับเราในกองถ่ายเข้าฉากด้วยกันเงี้ยก็แบบว่า เป็นเพื่อนที่ดีต่อกันมากตอนนี้ก็ยังติดต่อกันอยู่เรื่อยๆครับผมใช่แล้วก็ รวมถึงแบบพี่ๆในกองถ่ายพี่ๆทีมงานครับผมก็ยังติดต่อกันเสมอรู้สึกว่า พี่ๆเขาแบบเป็นกันเองมากๆจริงๆใช่ครับ ครับ
เคยฟังเพลงของพี่มาเดี่ยวกับพี่พีคไหม
ที่มาเดี่ยวบ้างไหม
อ๋อเคยฟังครับผมอย่างเช่นในเพลงของเราขอบใจนะเพื่อนเนี้ยน่ะก็จะมี ทำนองคำร้องของเพลงรักแห่งสยามกันและกันเหมือนกันครับผมก็จะมีแบบมีความแบบ ฟังแล้วรู้สึกแบบ flashback ไปถึงเรื่องรักแห่งสยามบ้างครับผมใช่อบอุ่น
เรามีแล้วเพลงนี้ไป cover กันบ้างหรือยัง
หมายถึงเพลงขอบใจนะเพื่อนใช่ไหมครับ
ใช่
เดี๋ยววันนี้
เดี๋ยววันนี้ก็จะมีโชว์พิเศษให้ดูเช่นกันครับผมเป็นร้องสดครั้งแรก
ครั้งแรก
ใช่ครับโชว์สดครั้งแรกครับ
ครั้งแรกที่นี่ครับ
แล้วหลังจากนี้เราจะมีไป cover มี challenge มีอะไรไหมนี่พี่รอ challenge ของ PROXIE อย่างเดียวเลยนะเนี่ย
ต้องรอติดตามจาก Official ครับผมใช่
ต้องรอติดตามดีกว่า
แต่ระหว่างนี้ก็ฝากคนไม่คุย
หลังจาก
challenge ก่อนแล้วกันครับ
อันนี้ไม่ต้องห่วงอันนี้คือได้ยินตลอด
<laughs> จะยังคงวนๆวนเวียนครับผมจนกว่าจะถึง ยี่สิบ ล้านนะฮะ
อ่าไหนๆกันก็เข้ามาถึงคนไม่คุยนะได้ข่าวว่าจะ สิบสอง ล้านแล้ว
ใช่ครับ
เอ๊ะเป็นไงบ้างวันนี้คือแบบต้องบอกว่ามันแบบฮอตฮิตสุดๆจริงๆ
จริงๆก็ต้องขอบคุณทุกๆคนแล้วกันครับที่ยังรักแล้วก็เอ็นดูพวกเราแล้วก็แบบขอเพลงพวกเราผ่านทางช่องทางต่างๆด้วยแล้วก็ฟังเพลงของพวกเราแบบสตรีมมิ่งต่างๆอะไรเงี้ยครับก็จริงๆคือผมรู้สึกว่าทุกๆฝ่ายทุกๆส่วนไม่ว่าจะเป็นเบื้องหน้าเบื้องหลังหรือว่าใครก็แล้วแต่ผมรู้สึกว่าต้องขอบคุณทุกๆคนเลยครับที่ทำให้เพลงนี้แบบว่ายังคงแบบทำงานได้อย่างต่อเนื่องคนก็ยังพูดถึงเพลงเราคนรู้สึกว่าไปไหนมาไหนก็ยังแบบเราลองเป็นแฟนกันอยู่อะไรเงี้ยครับต้องขอบคุณทุกๆคนมากเลยนะครับ
เห็น พี่ขออย่างนี้ดีกว่าขอแบบว่าคนละคำ ที่แบบว่าความรู้สึกของเราที่แบบคนไม่คุยอ่ะจะ สิบสอง ล้านแล้ว สิบสอง ล้านแล้วแต่ละคนรู้สึกยังไงบ้างขอหนึ่งคำหนึ่งประโยคอ่ะ
อ่ะน้องพี่หนึ่งคำหรือหนึ่งประโยคก็ได้
Thank you.
อะไรนะขออีกรอบ
Thank you.
อาริกาโต
อ่ะ
ประทับดวง ฤทัย
Come here.
อ๋ออ๋อ
คำไง เอ้ย
ประโยคหรือคำนะ
ปลื้มปิติครับผม แจ๋วไปเลย
เอ่อ แจ๋วมากครับ
รัก
ตึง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  เหมือนดังฝันครับ
โอ้
สรุปตอนนี้ฝันหรือตื่น
ตอนนี้ฝัน
อะไรกันเนี่ย
ต้องถามกันเลยอะว่า พอแบบกระแสมันแรงขนาดเนี้ยคือทั่วบ้านทั่วเมืองทุกคนเอามาแบบร้องเอามาทำอะไรพวกเนี้ยเวลาเราฟังแล้วเราแบบรู้สึกยังไงบ้าง
ก็อย่างตอนนี้นะครับพอได้ยินแบบเต็มบ้านเต็มเมืองเนี่ยเพราะเราก็ตอนแรกอะคิมก็คิดว่าเออถ้าได้ฟังเยอะๆเนี่ยอาจจะเบื่อแต่จริงๆแล้วไม่เลยครับผมรู้สึกดีใจมากๆเลยที่
แล้วก็ภูมิใจเนาะ
ทุกคนใช่แล้วก็ภูมิใจมันเหมือนกับสิ่งที่เราทำไปสิ่งที่เราตั้งใจมันตอนนี้มันแบบมันเริ่มทำงานของมันแล้วครับผมเพลงของเราตอนนี้ทุกคนก็เริ่มฟังก็ต้องขอบคุณทั้งทีมงานขอบคุณทุกๆคนขอบคุณทุกๆฝ่ายที่ให้ความสำคัญกับเพลงคนไม่คุยของเรามากๆเลยนะครับมีใครจะเสริมเลยไหมครับ
เออเต็ม max แล้วฮะ
อ่ะ
อะถ้าสมมติว่าถึงยี่สิบล้านเนี่ยเราจะมีอะไรพิเศษอะไรยังไงหรือเปล่าก็คิดว่าไม่น่าไม่นานน่าจะถึงแน่
ถึงเท่าไหร่นะครับ
ยี่สิบล้าน
ยี่สิบยี่สิบเมื่อกี้คุณพูดอะไรไว้นี่เมื่อกี้คุณพูดอะไรไว้คิมเมื่อกี้คุณพูดอะไรไว้เมื่อกี้
การพูดหรือเปล่า
พี่กันพูดหรือเปล่า
เฮ้ยผมผมผมเสริม
อ่า
อ่าคุณเป็นผู้นำทัพนะ
เราต้องบอกว่า
เอางี้แล้วกันครับเอาเป็นว่าถ้าเป็นไปได้เนี่ยร้อยล้านแล้วเรามาว่ากันฮะ
ถ้าเป็นไปได้ โอ้
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนานไปนานไปน้อง
อ๋อ อ๋อเอานานไปเหรอ
ยี่สิบ ยี่สิบก่อนยี่สิบก่อน
ยี่สิบ ยี่สิบล้านอย่างนี้ต้องรอติดตามเลยครับผมเพราะว่าพอแบบมันใกล้ๆถึงเนี่ยเราจะแบบ
เปลี่ยนเปลี่ยนอาจจะมีอย่างอื่นมากขึ้น
มี incentive เออเราจะอยากเล่นใหญ่มากขึ้นอะไรเงี้ยแบบปิ้ง
ปิ๊งพอดีอาจจะมี option มีไอเดียมากขึ้น
ใช่เราอาจจะแบบเล่นละครเวทีอะไรอย่างงี้หรือเปล่ายี่สิบล้าน
โอเคไหม เนี่ย
ๆอันนี้เดี๋ยวคนคาดหวังแล้วนะ
องลีใส่หน้าเลย
คนคาดหวังแล้วนะ
ถามถึงล่าสุดในสีงาน fansign ของพวกเรา
ครับ
เป็นยังไงบ้างอ่ะแบบว่าพี่เห็นโปสเตอร์นี่พี่พี่สื่อถึงโปสเตอร์ก่อนเลยโปสเตอร์ข้างหลังอ่ะมีคนแซวว่าเหมือนงานฝังลูกนิมิต
อ๋อ
อ๋อ
อ๋อเพราะว่ามันเป็นรูปเหมือน
เฮียบักเฮียบักของเราดีไซน์ไว้
อ๋อ
ที่เป็น
ที่เป็น call sign หรือว่า
ไม่ใช่ที่
ที่เป็น
ไม่
เป็นแบบ
โปสเตอร์
เป็นโปสเตอร์
อ๋อโปสเตอร์ที่เรามอง
fansign fansign
มองข้างหลัง fansign
อ๋อ
เป็นไงบ้างคือเรารู้ไหมว่ามีคนแบบว่าแซวกันอยู่อะไรอย่างเงี้ยบอกว่าโอ้โห
อันนี้เพิ่งรู้เลยครับอันนี้อันนี้เพิ่งรู้
อันนี้อันนี้เพิ่งรู้เลยครับว่าแซวลูกนิมิต
อันนี้เพิ่งรู้เลยครับ ผมผมไม่รู้อันนี้เลยฮะ
ครับ
พี่เห็นก็ยังแบบว่าเออไอเดียเก๋จังเลยอ่ะเลยอยากจะมาถามว่าคอนเซ็ปต์คืออะไรกันแน่ในงาน fansign อ่ะ
อ๋อมันถึงคอนเซปต์ของงานใช่ไหมครับ
ใช่
จริงๆผมว่ามันก็ก็ตรงตัวเลยครับผมก็เป็นการแบบว่าได้พบกะกับแฟนๆผู้โชคดีแล้วกันครับที่ว่าร่วมซื้อ
ที่อ่าอ่า
merchandise ของพวกเราครับผมก็แบบว่าเป็นการสุ่มแล้วด้วยแล้วก็มีคนที่เป็น top spender ด้วยซึ่งเราก็เป็นกิจกรรมที่แบบเราได้มาพบปะพูดคุยกันแล้วก็มีการแบบว่าเซ็นโปสการ์ดให้แล้วก็เหมือนกับว่าได้คุยได้แบบมีความในใจที่อยากจะบอกแฟนคลับหรือแฟนคลับอยากบอกอะไรพวกเราอะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งรู้สึกว่าก็เป็นงานที่เกิดขึ้นครั้งแรกของพวกเราทั้งหกคนเลยก็รู้สึกดีใจและขอบคุณมากๆครับผมที่แฟนๆทุกคนให้การตอบรับพวกเราอย่างดีก็คือวันนั้นแบบ เราอยู่ด้วยกันทั้งหมดสองรอบด้วยกันเนาะก็คือมีทั้งรอบรอบตอนบ่ายๆกับรอบตอนช่วงเย็นๆอะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งก็แฟนๆทุกคนก็น่ารักกันมากๆทุกคนก็แบบทำตามกฎระเบียบกันเรียบร้อยแล้วก็แบบเป็นกันเองด้วยแล้วรู้สึกว่าแบบวันนั้นก็ได้รู้จักแฟนคลับมากขึ้นแล้วแฟนคลับก็ได้รู้จักตัวตนแล้วก็ได้รู้มุมมองอะไรหลายๆอย่างจากพวกเรามากขึ้น
เดี๋ยวพรุ่งนี้ใช่ไหมเราจะมีแบบคอนเสิร์ตใหญ่ที่เวที
ใช่ไหม
Afropop
อ๋อใช่ครับ
เออแต่ละคนเป็นยังไงบ้างเตรียมอะไรกันถึงไหนแล้วบ้างคะ
เออก็วันนี้พวกเราก็เพิ่งไป sound check กันมาครับผมก็รู้สึกว่าตอนนี้ก็ค่อนข้างเรียกว่าพร้อมที่จะแสดงสำหรับงานวันพรุ่งนี้แล้วครับผมผมว่าวันนี้สิ่งที่เราต้องเตรียมก็คือเตรียมพักผ่อนร่างกายให้พร้อมดีกว่าเพราะว่าพรุ่งนี้เราก็แสดงค่อนข้างแบบว่าค่อนข้างจ้าอยู่เหมือนกันฮะอากาศก็อาจจะร้อนนิดนึงแต่ว่าพวกเราก็เตรียมพลังกายพลังใจไว้เต็มเปี่ยมแล้วครับผม
เราเล่นทั้งหมด
พรุ่งนี้เหรอครับ น่าจะ สิบห้า เพลงได้ครับพรุ่งนี้
โอ้โห
อ๋อนี่ก็คงไปแบบสิบห้า
<laughs> รอเล่นครับก็
ต้องรอชมเนาะ
รอชมครับผมหลักๆก็ประมาณ สี่ถึงห้า เพลงประมาณนี้ครับผมก็
เป็นสิ่งที่ไม่เคยเห็นมาก่อนดีกว่า จะได้น่าตื่นเต้น
ใช่ ก็คือ Crazy Love ห้า ห้ารอบวนกันไปฮะ
เพราะว่าไม่เคยเห็นเราเต้นห้ารอบติดมาก่อน
ใช่เพราะปกติเราเต้นรอบเดียว ยังไงน้อง
ครับ
อ๋อแค่นี้เลย
เออวันนี้อองลีดูแบบเหมือนเหมือนโดนบีบมา
น้อง save เสียงฮะ
ไม่เพราะว่ามีพี่ๆทีมงานกดดันบอกอองลีอย่านะอย่านะ แบบไม่นะอองลีก็เลยแบบพูดน้อยๆวันนี้
เอางี้เราต้องสู้สิเร็วทุกคนคาดหวังอยู่
ครับ
พรุ่งนี้แล้วอ่ะเออเวทีเนี้ยถือว่าน่าจะเป็นเวทีใหญ่ที่สุดของเราเลยไหมคะที่ราชมัง
ใช่ครับเรียกว่าตั้งแต่ที่พวกเราเคยออกงานออกอีเวนต์มาเรียกว่าอันนี้เป็นเวทีแรกที่แบบว่าจัดหนักจัดเต็มทั้งเรื่องเวที stage ไฟแสงสีเสียง แล้วก็คนดูที่จะมาชมพวกเราพวกเราก็รู้สึกตื่นเต้นมากๆเพราะพวกเราก็เคยพูดกันไว้ว่าเราอยากจะมีสักครั้งหนึ่งในชีวิตพวกเราเนาะที่จะได้ขึ้นราชมังคลา ซึ่งมันก็เกิดขึ้นแล้วก็ต้องขอบคุณทาง Octopop มากๆเลยนะครับที่เชิญพวกเราไปแสดงด้วยครับผมก็หวังว่าพรุ่งนี้จะเป็นวันที่ดีของทุกคน แล้วก็หวังว่าทุกคนจะชอบการแสดงโชว์ของพวกเราแล้วก็พี่ๆน้องๆชาว T-Pop ทั้งหลายด้วยฮะ
จริงๆราชมังเนี่ยก็จะเป็นเวทีในฝันของแบบว่าศิลปินหลายๆคนเนาะ
ใช่ครับ
อย่างของเราเนี่ยถือว่าแบบว่าเร็วมากที่ได้ขึ้นรู้สึกยังไงบ้างขอเสียงวิกเตอร์ด้วย
อ่ะวิกเตอร์หน่อยน้องรู้สึกไงบ้าง
ครับก็เออก็ตกใจครับ ก็เหมือนเออก็เพลงคนไม่คุยเราก็ไม่ได้หวังอะไรให้มันดังเร็วขนาดนี้ครับก็เออนั่นแหละเราก็ดีใจมากครับที่ที่มันดังขนาดนี้ครับมัน mass ขนาดนี้แล้วก็แล้วก็ความฝันของเราก็เออคือความฝันของเราคือแบบ perform stage แบบใหญ่ๆอะไรเงี้ยครับแล้วก็ผมก็นั่นแหละผมก็นั่นแหละมันมีมันมี moment หลาย moment ที่แบบผมนั่งดู G-Dragon แบบ perform แบบเวทีใหญ่ๆอะไรเงี้ยใช่ไหมครับแล้วผมก็แบบเอ้ยเมื่อไหร่เราจะถึง moment นั้นอะไรเงี้ยครับแล้วแล้วราชมังคลามันเออเป็นเวทีที่ใหญ่พอๆกันนั่นแหละฮะก็ดีใจมากนะครับใช่
ต่อเลย
คิมไหมคิมไหมมา
ครับผมก็
ราชมัง
กับราชมังคลานะครับผมภาพในหัวคิมนี่คือแบบ flashback ไปถึงครับคอนเสิร์ตต่างประเทศเลยครับพวกแบบว่าคอนเสิร์ตใหญ่ๆที่แบบเวทีใหญ่ๆแสงสีจัดเต็มแล้วแบบผู้คนเฮฮาสนุกสนานครับผมก็คิดว่าเราจะได้แบบส่งมอบความสุขให้กันและกันแบบเต็มที่นะครับพรุ่งนี้จัดไปฮะ
ผมก็รู้สึกดีใจมากแล้วก็เป็นเกียรติมากจริงๆครับผมก็ดีใจที่มีโอกาสตรงนี้ที่มีโอกาสที่พวกเรา PROXIE ได้ไปโชว์ที่เวทีใหญ่ๆครับผมมีแบบแสงสีเสียงมากมายอย่างวันนี้ที่ไป
จัดเต็มจัดเต็ม
blocking ไป sound check มาเนี่ยก็มีความแบบโอ้โหคือแบบดนตรีอย่างลั่นอย่างแบบมันมากก็หวังว่าทุกคนในงานจะสนุกไปกับพวกเราครับผม
นี่จะนอนหลับไหมเนี่ย
ต้องหลับครับต้องหลับครับผม
<laughs> หลับหลับครับ
ต้องหลับครับเพราะว่าไม่หลับน่าจะไม่ไหวครับ
ไม่งั้นไม่ไหวฮะ
อ่าอ่ากันค่ะ
อะอะไรนะฮะ
ขึ้นเวทีราชมัง
อ๋อครับก็ดีครับเป็นเรื่องที่ดีครับผมก็หวังว่า ทุกอย่างจะออกมาดีแล้วก็หวังว่าพรุ่งนี้ฝนจะไม่ตกนะครับพอดีผมก็เห็นแบบมีแว่วๆว่าอาจจะมีพายุเข้ากรุงเทพด้วยพรุ่งนี้ ใช่ใช่ได้ได้ข่าวมาว่าจะเข้าช่วง สิบห้าถึงสิบหก ก็เป็นช่วงวันที่จัดคอนเสิร์ต Octopop พอดีก็หวังว่า มันจะมาหลังจากที่คอนเสิร์ตทุกอย่างจบลงไปได้ด้วยดีแล้วกันครับเพราะว่ากลัวทั้งแบบแฟนๆก็จะเปียกฝนด้วยแล้วก็โชว์ก็อาจจะแบบเกิดอุบัติเหตุอาจจะลื่นได้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับก็ขอให้ทุกอย่างแบบฟ้าฝนเป็นใจแล้วกันครับ
ก็ ภาพในหัวของกรในราชมังกีฬาราชมังคลากีฬาสถานของกรเนี่ยก็คือ
ราชมังคลากีฬาสถาน อ่า
Body Slam Live in Crime ครับ เป็นคอนเสิร์ตที่ อย่าขำดิ เป็นคอนเสิร์ตที่กรดูตั้งแต่เด็กๆครับ แบบเปิดแผ่นซีดีทีไรก็จะแบบขนลุกทุกทีอะไรเงี้ยเพราะมันดีมันดีจริงๆ แล้วก็วันนี้พวกเรา Proxie ก็จะได้มีโอกาสขึ้นไปโชว์ในบนบนเวทีนั้นแล้วครับก็รู้สึกยินดีแล้วก็ดีใจมากๆครับ
ครับ
แล้วก็หวังว่าพวกเราจะทำออกมาได้ดี มันก็ถือว่าค่อนข้างเร็วมากๆสำหรับ Proxie ก็เป็นก้าวแรกที่จะเป็นประสบการณ์ให้พวกเราพัฒนาต่อไปเรื่อยๆครับ
ของริ
<coughs> ครับก็ ตื่นเต้นครับแล้วก็เอ่อ พรุ่งนี้เราพวกเราก็จะทำให้ดีที่สุดครับแล้วก็ อ่าเรามาสนุกกับวันพรุ่งนี้กันครับผมของ Octopop นะครับแล้วเจอกันครับ
เหมือนไม่ใช่องลีที่เรารู้จัก
เดี๋ยวเขา save เสียงอยู่ครับช่วงนี้
ครับ
อ่ะโอเค แอบไปเห็นใน TikTok เห็นมีน้องไดมอนด์ ไดมอนด์ LAZ วันเขาบอกว่าเอ้ยเขาแบบพอฟังเพลงคนไม่คุยแล้วเขารู้สึกว่าชอบเพลงนี้มากเลยอยากอยากร่วมงานด้วยเออเรารู้สึกยังไงบ้าง
อ่า โห
ยินดี
เอ่อจริงๆยินดีนะครับก็
ยินดีมากๆครับ
ถ้ามีโอกาสก็หวังว่าเราคงจะได้แบบ collab กันหรือว่ามีแบบ special cover หรือมีโปรเจกต์ร่วมกันแล้วกันครับยังไงก็
อืม
ถ้ามีโอกาสเรายินดีร่วมงานกับน้องๆ Diamond แล้วก็น้องๆ LAZ วัน ทั้งวงเลยครับผม
หรือว่าจะวงไหนๆก็ได้ครับ ก็รู้สึกมิตรภาพใน T-Pop เนี่ยค่อนข้าง
แน่นแฟ้น
หนาแน่นแน่นแฟ้นแล้วก็หวังว่าจะมีโอกาสได้ ได้มาทำงานร่วมกัน แล้วก็มีผลงานร่วมกันให้แบบแฟนๆได้แบบชื่นชมชื่นใจกัน
ใช่ครับผม
ทีนี่คือแบบ PROXIE งานแน่นแน่นมากจริงๆกรเป็นยังไงบ้างคะคุณหมอ
ก็เอ่อ โอเคอยู่ครับแบบว่าก่อนก็จะ <laughs> พยายามให้เต็มที่ที่สุดอย่างเงี้ยครับอย่างเมื่อกี้ก่อนที่จะ เอ่อขึ้นมาสัมภาษณ์สื่อก่อนก็ต้อง present งานกับอาจารย์ก่อนอะไรครับแต่โชคดีที่วันนี้เป็นออนไลน์พอดีครับถ้าเป็นวันไหนที่ไป onsite ก็ก็ยังต้องขอบคุณทุกๆคนที่แบบยังให้ก่อนไปเรียน onsite อยู่อะไรเงี้ยครับแล้วก็เสร็จแล้วก็ต้องมาทำงานมาซ้อมกับเพื่อนๆเหมือนเหมือนเหมือนเดิม อะไรเพื่อนอะไรเพื่อนขอบคุณเพื่อน
อ่ะโอเคสุดท้ายแล้วฝากเนี่ยค่ะฝากทั้ง
ฝาก
หนังของเราแล้วก็ซีรีส์ที่กำลังจะมาด้วยแล้วก็
อ๋อฟังฟังหนังฟังหนัง เพลงกัน โอเค
ไม่รู้ว่าเราจะมีแบบคอนเสิร์ตหรือมีอะไร จะมาเจอกับแฟนๆอีกหรือเปล่า
ได้ครับ ก็เอ่อสำหรับคอนเสิร์ต
ครับ
ได้ได้ครับสำหรับคอนเสิร์ตกับงานเอ่อต่างๆนะครับ ก็ติดตามได้ทางเอ่อ official ของเรานะครับ ใน Instagram หรือ Facebook หรือเอ่อ Twitter อะไรอย่างเงี้ยนะได้นะครับ ก็ ไปดูตารางครับ จะได้ติดตามพวกเรานะครับ แล้วก็ส่วนโซเชียลมีเดียนะครับ แล้วก็มี Instagram Facebook Twitter TikTok และ YouTube นะครับ เพียงพิมพ์คำว่า proxie dot official นะครับ แล้วก็โซเชียลมีเดียส่วนตัวแล้วก็มีใน Instagram และ TikTok ครับ เพียงพิมพ์ชื่อเรา official ครับผม แล้วก็ซิงเกิลล่าสุดของเรานะครับ เพลงชื่อว่าคนไม่คุย
คนไม่คุย Silent Mode
Silent Mode ดู เอ็ม วี ได้ทาง YouTube นะครับ เพียงพิมพ์คำว่า proxie official นะครับ
ครับผมแล้วก็ขอฝากภาพยนตร์ด้วยแล้วกันนะครับ ก็ชื่อเรื่องว่า My Tempo น้องพี่ดนตรีเพื่อน จะเข้าเป็นทางการในวันที่ ยี่สิบ ตุลาคมนี้เป็นต้นไปแล้วนะครับ ทั้งเครือ เอส เอฟ แล้วก็ Major เลยนะครับ ส่วนเรื่องงานคอนเสิร์ตต่างๆ ก็อย่างที่น้องวิกเตอร์ได้บอกไปก็สามารถติดตามรายละเอียดต่างๆ ได้ทาง Official เลยครับ เพียงพิมพ์คำว่า proxie dot official ก็จะมีข้อมูลข่าวสารต่างๆครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้พวกเรา PROXIE ด้วยนะครับแล้วก็ฝาก Hello Asian ด้วยนะครับ
โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับ ขอบคุณนะครับ
พูดไม่เก่งแต่มันรักจริง
No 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 no
แป๊วแป๊วแป๊ว
จบแล้วจบแล้ว
เดี๋ยวขอ